เปิดลึก เก้า ประเทศ ตั้งกลุ่มเฮก ช่วยปาเลสไตน์ต้านสหรัฐอิสราเอล วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ปรากฏการณ์ระดับสากล เกิดขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนนะคะ เมื่อมหาอำนาจสหรัฐแสดงความเย่อหยิ่ง ถืออำนาจบาตรใหญ่ ประกาศจะเนรเทศชาวปาเลสไตน์ และยึดแผ่นดินของพวกเขาให้อิสราเอล และสหรัฐจะนำไปจัดสรรโครงการอสังหาริมทรัพย์ อย่างไม่ต้องแคร์โลกเลย อเมริกายิ่งใหญ่ อยากได้อะไรก็ต้องได้ การประกาศเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา มีการจัดตั้งโดย เก้า ประเทศนะคะ จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาชื่อว่า The Hague หรือ The Hague Group Hague นี่ก็เป็นชื่อกรุงเฮกนั่นแหละ และให้คำมั่นจะประสานงานมาตรการทางกฎหมายเศรษฐกิจและการทูต คือจะเน้นด้านนี้แหละ เพื่อต่อต้านสหรัฐและอิสราเอล ถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญในการเคลื่อนไหว สามัคคีประชาชาติระดับโลกนะคะ ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือปาเลสไตน์ชัดเจน เก้า ประเทศมีใครบ้าง แอฟริกาใต้ คิวบา เบลีส โบลิเวีย โคลอมเบีย ฮอนดูรัส มาเลเซีย นามิเบีย เซเนกัล ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือกลุ่มละตินและแอฟริกา ตกลงมีข้อผูกพันร่วมกัน ลงนามร่วมชุดหนึ่ง แกนนำทั้งเก้าประเทศ ล้วนเคยเป็นอาณานิคมของมหาอำนาจทั้งนั้น จับมือกันเดินหน้าทุกช่องทางเพื่อเอาผิดสหรัฐอิสราเอล ให้ต้องรับผิดชอบกับอาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์ต่อชาวปาเลสไตน์อย่างจริงจัง ระเบียบโลกวันนี้ที่อิสราเอลตะวันตกและรัฐตัวแทน พากันยึดถือ ได้รับการปกป้องและยกเว้นโทษสำหรับการกระทำความผิดทางกฎหมาย เกือบจะทุกชนิดทุกฉบับ ถึงขั้นล้างเผ่าพันธุ์ได้ตลอดเป็นปีๆ และวันนี้ก็ยังทำอยู่ โดยองค์กรโลกบาลทั้งหลาย มันก็เป็นเสือกระดาษ เป็นอัมพาต ทำอะไรพวกเขาไม่ได้ สถานการณ์นี้เลวร้ายยิ่งขึ้นอีก ตอนทรัมป์เมื่อกุมบังเหียนทำเนียบขาว และยังมีอีลอน มัสก์ เจ้าพ่อเทคโนโลยีคนอื่นๆ อยู่เคียงข้างเพียบ ส่วนใหญ่ล้วนมีจุดยืนที่ชัดเจน ค่อนข้างเอียงไปทางหัวรุนแรงด้วยซ้ำ ในสายตาของโลกตะวันออก อันตรายที่ปาเลสไตน์ต้องเผชิญ ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกทีนะคะ ถึงระดับที่น่าสยดสยองแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ใช้ระบอบเผด็จการ ใช้การแสวงหากำไรให้บริษัทยักษ์ จากเลือดเนื้อของชาวปาเลสไตน์ ไม่ต้องกลัวเกรงใครเลย ความเย่อหยิ่งของจักรวรรดินิยมแองโกลแซกซอนที่นำโดยสหรัฐ ใช้อำนาจแบบไร้ขอบเขตเลย อยากได้อะไร ขู่เอา ข่มเหงเอา กำลังก่อตัวขึ้นอย่างโหดร้าย ภายใต้เสื้อคลุมสันติภาพ ประเทศไหนก็ตามที่ยืนหยัดสู้กับสหรัฐลำพัง ตกอยู่ในความเสี่ยงทั้งนั้น เลยเกิดการริเริ่มผนึกกำลังกันขึ้น ตั้งชื่อกลุ่มเฮก เฮกเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมนั่นแหละค่ะ ยุติธรรมหรือไม่ไม่รู้แหละ ในรอบแต่การก่อตั้งมาเอาผิดใครไม่ได้สักเท่าไหร่ นอกจากโลกอาหรับ เริ่มจากเก้าประเทศและกำลังขยายวง ได้ข่าวว่าสมัครกันพรึบนะคะตอนนี้ ดูว่าเขาจะทำอะไรกันบ้าง สเต็ปแรก เก้า ประเทศจะยืนยันหมายจับที่ศาลอาญาระหว่างประเทศ ไอ ซี ซี ออกให้กับเจ้าหน้าที่อิสราเอลมีสองคนเท่านั้นล่ะค่ะ เนทันยาฮูนายกของอิสราเอล กับกาลันอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอิสราเอล นอกจากนี้ก็คว่ำบาตรการจัดหาหรือถ่ายโอนอาวุธ กระสุนและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องไปให้อิสราเอล เขาจะถือว่าทุกกรณีที่มีความเสี่ยงชัดเจน ว่าจะถูกนำไปใช้ในการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ก็มีคนทำไปบ้างแล้วนะคะ หลายประเทศทีเดียว ตุรกีก็นำ ห้าสิบสอง ประเทศคว่ำบาตรเรื่องนี้ นอกจากนี้มีการทุกประเทศในสมาชิกกลุ่มเฮกจะป้องกันไม่ให้เรือเทียบท่า เรือใดๆ ท่าเรือใดๆ ของเก้าประเทศ ในกรณีที่คิดว่าคาดว่าเรือนั้นจะถูกใช้ขนส่งเชื้อเพลิง อาวุธทางทหารต่ออิสราเอล สเปนนำไปแล้วค่ะ ทำไปก่อนหน้านี้แล้ว วันนี้ประเด็นปาเลสไตน์ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะภูมิภาคตะวันออกกลางแล้วนะคะ ได้กลายเป็นเนื้อหาเริ่มต้นแห่งความร่วมมือในระดับสากล ต่อต้านจักรวรรดินิยมค่ะ มหาอำนาจเดียวที่ใครๆก็รู้ว่าคือสหรัฐเป็นหัวหน้า เป็นการต่อต้านอย่างเป็นรูปธรรม และประกาศอย่างเป็นทางการด้วย จากการผลักดันในเวทีโลกทางกฎหมาย การทูตและเศรษฐกิจ เขาเน้นสามด้านนี้นะคะ เพื่อเอาผิดทั้งสหรัฐและอิสราเอลอย่างจริงจัง สามารถสนับสนุนให้ขบวนการต่อต้านในภูมิภาคทำหน้าที่เผชิญหน้าในสนามรบจริงได้อย่างแหลมคมมีประสิทธิภาพ และมีขวัญกำลังใจด้วย คือไม่ได้สู้อย่างโดดเดี่ยว จากปาเลสไตน์สู่ตะวันออกกลาง กำลังขยายวงสู่สงครามโลกครั้งที่สาม ตัดสินชะตาโลกนะคะ ด้วยการต่อสู้ระหว่างมหาอำนาจเดี่ยวที่ยึดถือแนวทางผู้ชนะกินรวบ กับมหาอำนาจหลายขั้วที่ยึดถือแนวทางแบ่งปันแบบวินวิน ใครชนะเป็นผู้กำหนดระเบียบโลกใหม่ค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนงานของเราบริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคม สถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ